ไอ้มันดีขึ้น 90% เหลือ 10% มันเป็นนูนๆนะเดี๋ยวจะลองดูว่ามันมีที่หลังที่ว่าถามว่ามันเกี่ยวกับหลังไหมใช่ไหม เจ็บไหม ฮะ
เจ็บเวลากด
เนี่ย เจ็บเหมือนกันไหม ถ้าเจ็บเหมือนกันก็
เจ็บ เจ็บ
เจ็บเหมือนกัน
จ้ะ
ข้อเหมือนกันนะ
จ้ะ อันนี้บ่เจ็บ อันบ่เจ็บ
เนี่ยอ๋อก็แปลว่ามีหลังเลยนะเนี่ย มีจากหลังด้วยนะหมอนรองกระดูกที่หลังหน่อยๆ เนี่ยไอ้ตรงที่ว่ามันนูนเนี่ย ตรงที่นูนตรงเนี้ยนะ มันดีขึ้นอยู่ เนี่ย มันนิ่ม มันนั้นมามันแข็งกว่านี้ คราวนี้ถ้ามันนิ่มอะถ้ามันแข็งรอบนี่เราจะเน้นละ คือเราก็กดเน้นๆเลยนะ เน้นลงไปเลย มันอยู่ลึกเลย เพราะนั้นวันนั้นเราเอาตื้นๆใช่ไหมวันนี้เราจะเอาลึกนิดนึง พวก ถ้ามันเป็นจากเข่าที่มันนูนนะ ก้อนนูนเนี่ยก้อนลมอันนี้นิ่มขึ้นละแย่ลงไปเลยล็อกให้ดี เจ็บไหม เข้าเข่าใช่ไหม
ใช่
นี่เข้าเข่า อันนี้กดล็อกล็อกเข้าไปเลย 10%ต้องให้หาย เหลือ 10%เขาบอกจากที่วันนั้นกดไป ดีขึ้น 90%
ใช่
อ่า
คนข้างๆร้านเขายังว่า จะไปด้วยป่ะ
อืม
ไปชวนใครบอกเขาขี้เกียจรอนะ
อืม
มันเป็นรับเอาแต่แม่บอกว่า
อืมเจ็บไหม อืมต้องบิดบิดด้วยนะ อืมบิดด้วย แล้วก็ตรงนี้ก็หาเลยตรงนี้ก็แข็งนะ ส่วนใหญ่มันจะเป็นเส้นในเข่านะ ที่เราเรียกว่า popliteus กับ hamstring เนี่ย ตรงนี้เมื่อกี้ก็เจ็บนะเนี่ย เจ็บไหมแต่ดูไปดูมามีหลังก็มีส่วนนะเนี่ย อืมเนี่ยถ้าตรงนี้เราก็กดได้กดเน้นๆแต่อย่าไปกดตรงกลางมันก็แล้วกันเนี่ยกดแล้วมันนิ่มเลยเนี่ยเดี๋ยวหน่อยหนึ่งนะกดตรงนี้จะแย่ๆนิดหนึ่งแย่เพื่อจะเนี่ย
เจ็บเจ็บแสบๆ
อืม
เจ็บแสบ
เจ็บแสบไหมตรงนี้
ใช่
อันเนี้ยอืม เนี่ยมันจะนิ่มนะ เนี่ยเห็นไหมนิ่มเลยเมื่อกี้แข็งมันจะเป็นลมนะอันนี้กดไปกดมาจะ แต่ถ้ากดไปลึกๆนะมันจะนิ่มเลยเนี่ยนิ่มนะ แต่ว่ามันเป็นจากเส้นที่เข้า แล้วก็มาจากไอ้หลัง
พอเวลาจะปวด